คณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงคราม ร่วมกันจัดพิธีไหว้ครูและมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีประพฤติตัวดีประจำปีการศึกษา สองห้าหกสาม ที่โรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ คณะผู้บริหารคณะครู โรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงคราม จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูและมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี ประพฤติตัวดีประจำปีการศึกษา สองห้าหกสาม โดยมีนายณัฐพล นุชอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงคราม เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในพิธีไหว้ครู และมีคณะผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนที่เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูในแต่ละระดับชั้นเข้าร่วมพิธีไหว้ครูกันอย่างพร้อมเพรียง สำหรับกิจกรรมวันไหว้ครูในครั้งนี้มีตัวแทนนักเรียนของแต่ละห้อง ได้จัดกรวยดอกไม้มากราบไหว้บุคคลที่เป็นครูอาจารย์ของนักเรียน ซึ่งภายในกรวยดอกไม้ประกอบด้วยธูปเทียนข้าวตอกดอกเข็ม อันเป็นสัญลักษณ์แห่งภูมิปัญญาที่เฉียบแหลมหญ้าแพรก อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงาม และดอกมะเขืออันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารได้กล่าวยกย่องชมเชยในสิ่งที่นักเรียนได้ปฏิบัติ เพราะนอกจากจะบังเกิดความสบายใจ ความเป็นสิริมงคลทั้งนักเรียนและคณะครูอาจารย์แล้ว ก็ยังเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้มีกตัญญูคือรู้คุณและกตเวทิตา คือการตอบแทนอันเป็นธรรมแห่งความเจริญและความสำเร็จของบุคคลทุกสังคมอีกด้วย โดยบรรยากาศภายในพิธีวันไหว้ครู ในปีนี้เป็นการจัดงานแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งนายณัฐพล นุชอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงครามได้ทำพิธีเจิมหนังสือเรียนรวมทั้งให้โอวาทกับนักเรียน นอกจากนั้นนางสาววัชรีพรจับเกต รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดวิชัยสงคราม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ยังได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่เรียนดีประพฤติตัวดีประจำปีการศึกษา สองห้าหกสาม ในครั้งนี้จำนวน ยี่สิบ ทุนอีกด้วย
เจ็ดเด็กแปดสามทับสี่ครับ
ที่เรา ใช้เฉพาะตัวแทนนะครับของแต่ละห้องนะครับนะครับ เราจะ ทำพิธีไหว้ครูให้กับนักเรียนนั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับทำให้
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.